ฟันคืนเจ้าของ
ไม่นึกเลยว่าฉันจะได้เจอมัน ถ้าแม่ฉันเห็นก็คงจะดี
เป็นอะไรเธอเสียใจเหรอ
เปล่าหรอก ฉันแค่คิดถึงแม่นะ ฉันได้ฟันซี่นี้คืนฉันดีใจมากเลย
ไม่เสียแรงที่ฉันปีนขึ้นไปหาฟันให้เธอขี้นกเปื้อนเต็มตัวเลย
<laughs> ขอบใจมากเลยนะ
<laughs> ตอนแรกฉันเคยสงสัยเธอนะนึกว่าเป็น18มงกุฎ แต่พอคุยกับเธอนานเข้าฉันคิดว่าเธอจริงใจไม่เหมือน18มงกุฎ
ฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนจากใจจริงนะ
ฉันรู้สึกได้นะคนเราจริงใจหรือเปล่าหลอกกันไม่ได้หรอก เธอจริงใจเหมือนกับเด็กๆฉันกลัวเธอโดนหลอกไม่กลัวเธอหลอก เฮ้ยแย่แล้ว
มีอะไรเหรอ
ตายแล้ว
ฮะ
ฉันเด็ดดอกลีลาวดีมาให้แต่ว่าโดนทับจนแบนเลย
โอ้ ว้าว ฉันอยากได้อะ